ดรนงชัยเวชเกียเนี่ยมีผล
สวัสดีครับวันนี้ให้กับคุณอุณนะครับ เขาสอนขอบอกว่าสอนสร้างอะไรนะ เราขึ้นนะครับ อ๋อ สอนสร้าง สอนสร้างประตูนรกแบบยี่สิบเอ็ดบล็อกครับก็จะมาสอนสร้างกันนะครับ ไปเซฟของเรานะครับ ก็เซฟอมตะนั้นบล็อกนะครับ อมตะสละถุย ไม่ใช่ครับ ให้เราเอาเนี่ยครับ เนี่ยก็สร้างกับประตูนรกธรรมดา แต่สร้างแบบนี้ครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดครับ ก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยก็ อย่างเงี้ย ต่อมาแล้วจนกว่าจะถึงยี่สิบเอ็ดบล็อกครับ ก็ต่อมาเรื่อยๆเลย วิธีให้เรารู้นะให้เราต่อมาจากนี้ อย่างนี้นะแบบรัวตอนนั้น เรารู้ขีดของมันแล้วเราก็ ทำแบบนี้มาแบบรัวๆเนี่ยอย่างเงี้ยปัดขึ้นมา เนี่ย นี่นี่นี่ แค่เราก็ลงลงไป แล้วก็เนี่ยจุดเลยครับจิ๊บอ้าวผิดที่ครับขอแป๊บนึงผิดที่ จิ๊บ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ ยี่สิบเอ็ดบล็อก เนี่ยอย่างเงี้ย เอาวิธีปรับให้มันไม่หาย ให้เราปิดตรงนี้ไว้นะเนี่ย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  ปิดไว้ตรงนี้ก็ปิดนะ นี่ผมผมนะครับ ก็อย่างงี้ไม่แหลกครับ ก็มา เนี่ย มันก็จะมาอยู่นรกแต่เราโผล่มามันก็จะสามบล็อกเนี่ยประตูนรกปกติ เราออกไปมันก็จะยี่สิบเอ็ดบล็อกเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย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 มันก็จะยี่สิบเอ็ดบล็อกเหมือนเดิมนะก็ทุบหน้านะ เนี่ยทุบแบบนี้ จุดใหม่จิ๊บ แค่นี้นะครับ